นะคะในความเมตตาของท่านนะคะที่มาร่วมเป็นประธานในงานถวายผ้าป่าแล้วก็ทอดเทียนประจำพรรษาของโรงเรียนขาณุวิทยาของเรานะคะก็ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะ ค่ะ ขณะนี้ท่านประธานในพิธีก็มาถึงแล้วในส่วนของพนักงานต้อนรับนะคะก็ตอนนี้ก็เชิญเลยนะคะทีมงาน อีกสักครู่หนึ่งนะคะในช่วงนี้เราก็รอศิษย์เก่านิดนึงนะคะอาจารย์ เพราะว่ากำหนดการเราจะเริ่มในเวลา สิบนาฬิกา ค่ะ สิบนาฬิกานะคะ ก็ขอแจ้งประชาสัมพันธ์นักเรียนทราบว่า ให้นักเรียนตั้งอกตั้งใจในการทำบุญนะคะซึ่งเป็นวันสำคัญทางศาสนาของเรานะคะซึ่งสองวันที่จะถึงข้างหน้านี้หลายคนหลายคนครูได้ยินคุยกันว่าอาจจะงดโกหกในวันเข้าพรรษา นะหลังจากนั้นจะโกหกตลอด นะคะไม่ได้นะคะเราจะต้องถือศีลห้าให้เป็นปกตินะคะถ้าใครผิดศีลห้าถือว่าผิดปกตินะพระท่านบอกว่าถ้าอยากเป็นคนร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ถือศีลห้าให้เป็นปกตินะเพราะฉะนั้นก็ฝากประชาสัมพันธ์นักเรียนว่าการถือศีลไม่ต้องเฉพาะเข้าพรรษานะคะก็ถือให้เป็นกิจวัตรประจำวันของเราเลยนะคะในส่วนของการถือศีลห้าพวกคุณครูจะต้องไปถือศีลแปดต่ออีกในเดือนหน้าเดือนสิงหาคมนะคะคุณครูก็เจ็ดถึงสิบเอ็ดเนี่ยจะต้องไปถือศีลแปด นะก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรมขั้นสูงขึ้นมาอีกนะคะก็ฝากประชาสัมพันธ์นักเรียนนิดนึงนะคะว่าการถือศีลห้าอยากเป็นคนดีถือแค่ศีลห้าพอแล้ว นะคะ วกกลับมาที่ต้นผ้าป่านิดนึง นักเรียนในหอประชุมของเรานะคะจะสังเกตว่าต้นผ้าป่านั้นห้องใครแต่งสวยงามอย่างไรนะคะเราลองดูเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่เริ่มพิธีการนะคะ ท่านผู้อำนวยการอัครพงศ์ศิลานะคะท่านให้เกียรติมาร่วมพิธีของเราด้วยนะคะท่านเป็นอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนขาณุวิทยาของเรานะคะที่ท่านไม่ทอดทิ้งนะคะถึงท่านจะเกษียณไปแล้วเนี่ยท่านก็จะมาดูแลโรงเรียนเรานะคะจริงๆแล้วท่านอยู่จังหวัดนครสวรรค์ บ้านอยู่นู่นตัดสินใจขายบ้านที่นครสวรรค์แล้วก็มาอยู่ใกล้ๆโรงเรียนของเราเพื่อที่จะมาช่วยดูแล ปรับปรุงนะคะ มีอะไรตรงไหนท่านก็มาคอยดูแล นะต้นไม้ต้นไร่ต่างๆสวยงามนั้นก็ท่านก็บริจาคนะคะคณะครูนะคะนักเรียนก็ซาบซึ้งในความเมตตาของท่านนะคะก็กราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการอัครพงศ์ศิลาเป็นอย่างสูงนะคะ แต่วันนี้ท่านมาคนเดียวเหรอคะ ท่านสุเมธคะท่านผู้อำนวยการอัครพงศ์ศิลาท่านจะมอบเงินนะคะ จำนวนเงินทั้งสิ้น ทั้งสิ้นเท่าไหร่คะหนึ่งหมื่นบาทคะ อ๋อหนึ่งพันบาทขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยนะคะนั่นครูบอกแล้วว่าท่านมาทุกครั้งเนี่ยท่านไม่ได้มามือเปล่า แล้วบางทีท่านก็เป็นไงคะหยิบหนังสือมาให้คุณครูอ่าน